อ่ามาอยู่มาต่อกันคลิปที่สองครับกับผมจุกน้อยร้อยเก้าห้าครับผม บ่อดินครับโอ้ น้ำออกแล้วครับโอ้น้ำออกเยอะมากเลย โอ้ ลึกใช้ได้เลยครับน้ำออกเยอะเลย ตอนนี้เป็นน้ำฝนนะครับตอนนี้เป็นน้ำที่ออกนะ น้ำที่ออกมานะครับ เจ้า Mark X Super X ครับ ความเร็วความแรงนี่ยกให้เขาเลย เรื่องสวิงนี่เร็วพอสมควรนะครับ โดนโดนเสี่ยไก่แกงครับเสี่ยไก่บอกว่ามีรถแมคโครมาสองคัน ยอดเยี่ยมครับ โอ้ ดินเหลือเยอะนะครับ ดินเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้ สายลั่นครับ วันนี้เสียดุยขับเองครับ เสียดุยขับเองเจ้าของรถขับเองครับวันนี้เสียไก่น่าจะติดภารกิจนะครับ เดี๋ยวครับมาดูเจ้า อี เอส เจ็ดร้อยครับ คนคนขับแมคโครคนนี้นี่อยู่ ทางเขตอำเภอหนองหงส์นะครับ โอ้ ขับขับค่อนข้างเก่งนะครับ เขาเรียกว่ารู้ใจรถอะเนาะถ้าไม่รู้ใจรถก็ยากอะครับที่จะขับได้ นะครับ โอ้แดดร้อน ไม่ได้ผ่านแล้วไม่ได้ใส่หมวกมา เมื่อวานนี้ลูกสาวเฒ่าแก่โดนแกล้งนะครับ <laughs> เออลูกน้องลูกน้องแกล้งลูกลูกสาวเฒ่าแก่ครับเมื่อวานนี้ อ่ามาดูพลังเจ้า อี เอส เจ็ดร้อยครับ โอ้ วันนี้ไม่กล้าเข้าใกล้ครับวันนี้เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกครับรถไถมาทำงานอยู่กว่าจะกรีดเขานะครับ อ่าปีนบ่อลั่นๆครับ เอามาดูครับ สี่ บี ดี วัน ครับ <laughs> สอบถามมาแล้วครับ เป็นเครื่อง สี่ บี ดี วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ อ่ะ สี่ บี จี ครับ สี่ บี จี โอ้ โอ้ เร็วครับ สุดยอด หก บี ดี วัน ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครับ โอ้นะ วันนี้เจ้าของรถขับเองครับ โอ้ โอ้ เสียงเครื่องนี่ เจ้า Mark X เนี่ย เสียงเครื่องเงียบมากเลยครับ เสียงเครื่องดังดังนิ่ม แล้วก็ สวิงค่อนข้างเร็วนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ชอบเลยนะรุ่นนี้ เจ้าโกเบ สองร้อยรุ่นแปดครับ เอาไปครับเจ้าร็อกเล็ก ร็อกเล็กนะครับ หก บี ดี วัน ร้อยแปดสิบห้า โอ้ ต่อด้วย เจ้าสมอ เจ โอ เจ็ด ดี ร้อยเก้าสิบห้า ครับ นี่ตรงไอ้ดินตรงนี้นี่คือดินที่ขุด ขุดล่อตรงนี้ไปกองไว้ตรงโน้นนะครับ ให้มันแห้ง นะครับ เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าแมคโครจะไปยืนบนหลังเสือหรือเปล่า ถ้ายืนแมคโครยืนบนหลังเสือนี่สบายเลยครับ ยืนบนกองดิน นะครับ ขุดโอ้ ทางตรงนี้ก็ยังนุ่มๆอยู่นะ ยังยังไม่ยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ ยังมีเสียดากกันอยู่ ต่อไปครับเจ้า เจ โอ เจ็ด ดี พอหรือยังเอายัง เอามาดูพลังร้อยเก้าห้าปีนบ่อครับ โอ้ จัดเต็มจริงๆครับ อ่า โอ้ใช้ได้เลยครับ เอาต่อด้วยเจ้าร็อกกี้ครับ เจ้าร็อกกี้หก เอส อี วัน ครับ มา โอ้ ตามมาด้วยเจ้าหน้ายักษ์ของเสียดุยครับ เจ โอ เจ็ด ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับคันนี้ วันนี้เจ้าของรถขับเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอ ขอจบไว้ที่รถเสี่ยดุยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีภารกิจต้องเดินทางต่อนะครับผม ฝาก กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมและทีมงานเสี่ยเบิ้มนะครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ